ใช่สิไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลยนี่
T 사에서도 온 연락 받았죠?
พี่สาวคุณเห็นข้อความจากทีขอบแล้วใช่ไหม
어? 그런 게 왔었나?
อะไรนะเราได้สิ่งนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
아, 토할 것 같아.
어제 같은 골목 출신들끼리 만나서 술판 벌였대.
เธอจัดปาร์ตี้ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆจากที่เดียวกันของแบ็กสตรีทเมื่อคืนก่อนนะ
가게 하나 전세 내고 진탕 마셨다고 하더라.
ฉันได้ยินมาว่าพวกเขายึดครองทั้งผับแล้วก็เสียเวลาไปกับมันน่ะ
하, 또 얼마나 마신 거예요?
เฮ้อคราวนี้ดื่มไปเท่าไหร่ล่ะ
야, 레인! 아직 술 덜 깨서 머리 울리니까 설교할 거면 1시간 뒤에나 해.
โอ้ยเลนฉันยังปวดหัวอยู่เพราะอาการเมาค้างเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะใช่ไหมอาจจะ1 ชั่วโมงไม่ก็มากกว่านั้นก็ได้
게다가 뭐예요, 이 영수증 내역은.
แล้วนี่คืออะไรล่ะใบเสร็จนี่ระบุว่า
사무소 돈으로 결제까지 하셨네.
คุณใช้เงินของออฟฟิศเพื่อจ่ายมันเนี่ยนะ
오늘도 워프 서비스를 이용해주시는 고객분들께 감사의 말씀 드립니다.
ขอขอบคุณที่ใช้บริการวาร์ปเช่นเคย
곧 UW212 워프 열차가 출발할 예정입니다.
รถไฟขบวนถัดไปที่จะออกเดินทางคือ Warp Train UW-212
승객 여러분께서는 탑승 수속을 준비해 주시기 바랍니다.
ผู้โดยสารทุกคนโปรดตรวจสอบบัตรผ่านของคุณและแน่ใจว่าคุณอยู่ในตู้โดยสารที่ถูกต้องสำหรับการเดินทางและจงจำไว้ว่าคอยดูมันและเตือนเราพวกเราทุกคนก็จะดีเอง
곧 우리 차례네.
อ๋อดูมันจะถึงตาแล้วแหละฮะ
으, 워프는 매번 탈 때마다 속이 안 좋단 말이지.
ฉันรู้สึกป่วยแล้วก็ไม่ค่อยสบายอยู่ทุกครั้งเลยที่ขึ้นรถไฟ Warp Train เนี่ย
제발 저번처럼 진상만 부리지 마세요.
อย่ามาอำลาแบบนี้เหมือนครั้งที่แล้วสิ
그나저나 이번 의뢰는 의외네요. R사로부터 온 의뢰라니.
ยังไงก็ตามคำขอนี้ค่อนข้างคาดไม่ถึงนะฮะมันเป็นส่วนหนึ่งจากอาขอบของสถานที่ทั้งหมดนั่น
R사에서 직접 맡길 정도면 엄청 위험한 거 아니에요?
มันอันตรายจริงไหมถ้าอาขอบต้องขอปาร์ตี้ใหม่เพื่อมาทำงานนี้นะ
우리 같은 어중간한 사무소를 그냥 찔러보는 용도로 쓰는 것 같은데.
พวกเขาอาจจะแค่ใช้สำนักงานที่ไม่มีชื่อแบบเราเพื่อเป็นเหยื่อล่อทดสอบน้ำก่อนที่พวกเขาจะทำด้วยตัวเอง
의뢰 담당자 이름 뭐라고 적혀있냐?
พูดว่าใครเป็นลูกค้าสำหรับงานครั้งนี้นะ
토끼팀 대장?
ตัวกัปตันทีมแรบบิทเองเลย
<laughs>
เฮ้อ
너희들이 보기엔 내가 아무 생각 없이 행동한 것 같지?
เด็กๆเอ้ย เธออาจจะคิดว่าฉันเป็นแค่คนขี้เมาธรรมดา แต่ทุกๆครั้งที่ฉันกระทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะก็ ฉันน่ะคำนวณไว้หมดแล้ว เห็นไหม
또 저러시네.
ดูเหมือนเธอจะเริ่มไปอีกแล้วนะ
바로 그 묘라는 녀석이 어제 나와 같이 술잔을 나눴던 오랜 친구 중 하나라 이거야.
ยายมาโยนั่นเป็นคู่หูเก่าของฉัน ฉันดื่มกับเธอเมื่อวานนี่เอง
그럼
คุณหมายความว่า
묘가 꿀 좀 빨 수 있는 일을 주겠다 하더라고. 자기한테 마진 좀 띄워주면 된다더라.
เธอบอกว่ามีงานง่ายๆสำหรับฉัน บอกว่าทั้งหมดที่ฉันต้องทำก็แค่ให้ของรางวัลกับเธอเล็กน้อย
그래서 그렇게 당당했던 거네요.
มันไม่น่าแปลกใจเลยฮะที่คุณดูภูมิใจทุกครั้งที่ออกไปดื่ม
아, 기분 좋아서 사무소 카드도 써가며 확실히 접대했지.
ฉันน่ะอารมณ์ดีก็เลยปล่อยให้เธอได้ทานอาหารแบบราชา แล้วก็จ่ายด้วยบัตรของออฟฟิศทั้งหมดเลย
미호라는 친구분은 믿을만 해요?
คนที่ชื่อมาโยนั่นเชื่อใจได้ใช่ไหมเนี่ย
아, 성격이 지랄 맞아서 그렇지 속은 괜찮은 친구야.
เธออาจจะทำตัวดูเหมือนสาวหัวร้อน แต่จริงๆแล้วข้างในตัวเธอเป็นสาวน่ารัก เมื่อนายได้รู้จักกับเธอเองนั่นแหละ
이번 일도 이상한 거면 평생 저주할 거예요.
ฉันขอสาบานเลยว่าจะสาปแช่งเธอไปตลอดชีวิต ทั้งมันกลายเป็นเรื่องไร้สาระอีกแล้ว
UW212 공간이동 열차 탑승 시작해 주시기 바랍니다.
ผู้โดยสารทุกท่านโปรดขึ้นรถไฟวาร์ป UW-212
와, 이게 얼마만의 휴가야.
ดีใจนะที่ได้พักผ่อนหลังจากหายไปนานแล้วเนี่ย
워프는 처음 타보는데 괜찮겠지?
นี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราลองขึ้นวาร์ปทุกอย่างจะโอเคใช่ไหม
당신도 참 걱정 많아. 얼마나 많은 사람들이 워프를 타고 있는데.
น่าน่ะกังวลมากเกินไปแล้วนะที่รัก ผู้คนจำนวนมากใช้วาร์ปทุกวันเลย
초창기에는 여러 사고가 났다고 들어서.
ฉันได้ยินมาว่ามีอุบัติเหตุหลายครั้งตอนที่พวกเขาออกสตาร์ทครั้งแรกนะ
걱정되면 그냥 내 옆에 딱 달라붙어서 눈 꼭 감고만 있어.
นายแค่มานั่งข้างฉันแล้วหลับตาก็พอ พอเป็นแบบนั้นนายก็จะง่วงเอง
어, 그냥 딱 달라붙어 있을게.
โอเค ฉันจะเกาะติดเธอไว้แน่นๆเลยล่ะ
나 열차 안에서 토해도 알아서 처리해라, 레인.
ฝากดูแลฉันด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่าฉันอ้วกขึ้นมาบนรถคันนี้น่ะเรน
누님, 제발 좀.
พี่ใหญ่ขอร้องละ
승객 여러분, 모두 안전벨트를 착용해 주시기 바랍니다.
เรียนผู้โดยสารทุกท่าน กรุณารัดเข็มขัดนิรภัย
이제 출발하네요.
เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะ
매번 탈 때마다 드는 생각인데 이 안전벨트 애초에 의미가 있긴 한 거야?
ออย ฉันสงสัยเสมอนะว่าเข็มขัดนิรภัยพวกนี้มันมีประโยชน์ยังไงอะ
형식상이겠죠. 없는 것보단 나을 수 있고요.
มันเป็นมารยาทไง ฉันคิดว่านะ แต่ว่าใครจะไปรู้ล่ะ มันอาจจะดีกว่าไม่มีอะไรเลยก็ได้
10분 뒤 워프 시작합니다.
เราจะเริ่มการวาร์ปในอีก10 นาที
으휴, 애기처럼 딱 달라붙어 있기는.
โอ้ ดูสิ นายกำลังเกาะติดฉันเหมือนเด็กทารกเลย
혹시 모르잖아.
ก็เธอไม่มีวันรู้หรอก
출발하고 10초만 있으면 바로 딱 도착이라니까? 그래도 귀여우니까 봐줄게.
เราจะไปถึงที่นั่นเพียงแค่10 วินาทีตั้งแต่รถไฟเริ่มนะ แต่นายก็น่ารักนะ ฉันจะปล่อยนายไปก่อนละกัน
아, 저 지랄하는 녀석들이 왜 우리 바로 앞좌석이지?
ทำไมเราถึงต้องมานั่งข้างหลังไอ้พวกคู่รักนกเลิฟเบิร์ดสองตัวนี้ด้วยล่ะเนี่ย
다 들리겠어요.
หุบปากเขาได้ยินเรานะ
워프 중에는 절대 열차 문을 열지 마시기 바랍니다.
กรุณาอย่าเปิดประตูในขณะที่รถไฟอยู่ในทางโค้ง
눈 좀 붙일 테니까 도착하면 깨워.
ฉันขอนอนหลับก่อนละปลุกฉันเมื่อเราถึงที่หมายแล้วนะ
그래봤자 10분도 안 걸릴 텐데요.
มันน่าจะใช้เวลาน้อยกว่า10 นาทีอีกนะ
아, 몰라.
เอาเหอะน่า
누님, 누님, 눈 좀 떠보세요.
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ตื่น
아, 이번에는 또 뭔데?
ฮะ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
뭔가 잘못된 것 같아요. 출발한 지 1시간이 넘었는데 도착하지 않고 있어요.
ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดพลาดนะ เราออกเดินทางมาเป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้ว แต่รถไฟยังไม่ถึงจุดหมายเลย
어떻게 된 거야, 메어리? 워프 시작하면 10초 만에 도착한다며.
เกิดอะไรขึ้นเหรอแมรี่ เธอบอกว่าเราจะไปถึงที่นั่นในเวลาเพียง10 วินาทีไม่ใช่เหรอ
그러게. 원래는 10초 만에 딱 도착하는데.
แปลกจังเลยนะ มันไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนี้สิ 6 ชั่วโมงผ่านไป
뭐야, 우리 똥 밟은 거야?
นี่เราโชคร้ายหรือเปล่าเนี่ย
워프는 최근 10년간 무사고였는데 말이죠.
ว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุมาแล้วในช่วง10 ปีที่ผ่านมานะ
이대로 공간에 갇히게 될 수도 있겠는데요.
เราอาจจะต้องติดอยู่ที่นี่จริงๆนะ
여차하면 힘으로 뚫고 나갈 거야.
พวกเราต้องพังประตูนั่น ถ้ามันมีอะไรผิดพลาด
정신 나간 소리예요. 워프 중 문을 열면 밖으로 빨려나간다고 경고문에 써 있잖아요.
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ เธอได้ฟังคำเตือนไหมเนี่ย เธอจะถูกดูดออกไปในอวกาศ ถ้าเราพยายามเปิดประตูในขณะที่รถไฟอยู่ในทางโค้งนะ 17 ชั่วโมงผ่านไป
아, 정신이 나갈 것 같아.
ฉันจะเสียสติแล้วนะ
여긴 어디인 거야?
พวกเราอยู่ที่ไหนอะ
어? 안전벨트도 풀리지 않아.
ยังถอดเข็มขัดนิรภัยไม่ออกเลยอะ
토미, 곧 해결될 거야. 미안해. 내가 괜히 워프를 타자고 해서.
ทอมมี่ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นในไม่ช้านี้ ฉันขอโทษ มันเป็นความผิดของฉันเองสำหรับการที่ขอให้ขึ้นรถไฟวาร์ปนี่นะ
열차 상태를 봐서는 아직 가동 중인 것 같은데.
ดูเหมือนว่ารถไฟจะยังวิ่งอยู่นะ
야, 너네 연장 꺼내. 이 엿 같은 안전벨트 잘라낼 거야.
ออย เอาเครื่องมือของเธอออกมาเดี๋ยวนี้ เรากำลังจะตัดเข็มขัดนิรภัยนี่ออก 30 ชั่วโมงในนี้ เชี่ย
아, 미치겠네. 300명이 넘는 사람들이 여기 갇혀 있는데 아무 조치도 없는 거야?
บ้าเอ้ย นี่มันกำลังทำให้ฉันแทบบ้านะ วิญญาณที่น่าสงสาร300 คนถูกขังอยู่ในนี้ แล้วพวกเขาก็ช่างหัวแม่งกับเรื่องนี้เลยหรือไงเนี่ย
열차 분위기가 심상치 않아요. 다들 묘하게 감정적이고.
บรรยากาศเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกที ทุกคนดูอ่อนไหวกว่าปกติ
웃긴 건 31시간이나 지났는데 전혀 목이 마르거나 배도 고프지 않다는 거야.
ที่ตลกกว่านั้นคือ เราไม่รู้สึกกระหายน้ำหรือหิวเลย ทั้งๆที่เราไม่ได้กินอะไรในช่วง 31 ชั่วโมงที่ผ่านมา
이 망할 문은 흠집조차 안 나네.
มันจะต้องไม่ทิ้งรอยบุ๋มไว้ที่ประตูเปื้อนเลือดนี่
정말 꼼짝없이 갇혔네요. 방법이 없어요. 그냥 기다릴 수밖에.
เดาว่าเราคงจะติดจริงๆแล้ว ฉันไม่เห็นทางออก สิ่งที่เราทำได้คือรอ
다른 사람들도 좀 맛이 가고 있는 것 같은데요?
ดูเหมือนว่าคนอื่นๆก็จะค่อยๆเสียสติไปเหมือนกันนะ
야, 우리 도박 한번 해보자.
และเกี่ยวกับการพนันนั่นล่ะ
뜬금없이 무슨 소리예요?
หมายถึงการพนันเหรอ
이거 써보자는 말이야.
ฉันกำลังพูดว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้สิ่งนี้นะ
초대장이네요?
นี่มันบัตรเชิญเหรอ
묘한테서 받은 물건이야. 지금 쓰게 될 줄은 몰랐지만.
มันเป็นสิ่งที่ฉันได้รับจากมาโย ไม่คิดเลยนะว่าฉันจะต้องใช้มันในตอนนี้
여기 펜이요. 저도 어떻게든 이곳에서 벗어나고 싶거든요.
นี่ปากกาของฉัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อออกจากรถไฟขบวนนี้เหมือนกัน เชี่ย ต้องติดอยู่ในรถไฟเหรอ แม่แล้วไอ้ทอมกับแมรี่ออกมาได้ไหมอะทอมกับแมรี่จะมาด้วยมา หรือมาเป็นแค่ตัวประกอบแค่เนี้ย คู่นั้นน่ารักออก งู เสียดายว่ะ ความผิดปกติของวาร์ปนั่นเหรอ นี่อาจจะส่งผลเสียอย่างมากต่อชื่อเสียงของ W Corp เลยก็ได้ ถ้ามันได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะนะ
원래는 10초 만에 도착해야 했던 거지?
มันควรจะถึงที่หมายในเวลาเพียง10 วินาทีใช่ไหม
맞아. W사의 특이점으로 만들어진 워프 열차는 아무리 멀리 있는 정거장이라도 10초 만에 도착하거든. 그런데 30초도 아니고 30시간이나 넘게 연장되는 건 치명적이지.
ใช่แล้วล่ะ Warp Train ปฏิบัติการด้วย Singularity ของ W Corp พวกเขาสามารถไปถึงสถานีใดก็ได้ภายใน10 วินาที ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ถ้าล่าช้ามากสุดก็ 30 วินาที แต่นี่เป็นปัญหาใหญ่แล้วล่ะ เพราะมัน 30 ชั่วโมงแล้วที่ล่าช้า นั่นจะเป็นอันตรายต่อชื่อเสียงและความไว้วางใจของบริษัทได้
특이점도 고장날 수 있는 거겠지.
แม้แต่ Singularity เองก็สามารถทำงานผิดพลาดได้เหมือนกันเหรอ
역시 완벽한 기술은 없다는 건가?
ฉันขอเดาว่าไม่มีเทคโนโลยีอันไหนมันสมบูรณ์แบบจริงๆหรอก
그나저나 설마 했던 녀석을 곧 만나게 될지도 모르겠어.
ยังไงก็ตามฉันอาจจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งโดยไม่คาดคิดในไม่ช้านี้ก็ได้
저 사무소에 아는 녀석이라도 있어?
เธอมีคนคุ้นเคยในออฟฟิศนั่นเหรอ
아니.
ก็ไม่นะ
그럼 토끼팀 대장이라는 묘?
งั้นเธอหมายถึงมาโยกัปตันทีมแรบบิทเหรอ
맞아.
ใช่แล้วล่ะ
하, R사의 대장 중 하나와 인맥이 다 있었다니.
ฮ่า นี่เธอมีความสัมพันธ์กับหนึ่งในกัปตันจากอาร์คอปเลยเหรอเนี่ย
올가란 녀석도 그렇지만 너도 수완이 대단했구만.
คนที่ชื่อออก้าที่รู้จักกับยายนั่นก็น่าประหลาดใจพอสมควรแล้วนะ แต่เธอเองก็มีเส้นสายที่น่าประทับใจเหมือนกันนะเนี่ย
다시 만나게 되면 서로 좋은 꼴은 못 볼 것 같지만 말이야.
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทักทายกันด้วยรอยยิ้มเมื่อพบกันอีกครั้งก็เถอะ
뭐야, 사이가 좋은 게 아니었어? 아니, 그럴 것 같긴 했다.
อะไรนะ เธอไม่ได้เป็นเพื่อนกับยายนั่นหรอกเหรอ เอ๊ะ เธอรู้อะไรไหม ฉันเดานะ มันน่าจะทำให้มัน make sense ขึ้นในสถานการณ์นี้
뭘 기대한 거야? 나하고 웃으며 얘기할 사람이 있을 줄 알았어?
นายคาดหวังอะไรเหรอ นายคิดจริงๆหรือว่าฉันจะมีเพื่อนสักคนที่สามารถคุยกันแบบสบายๆได้นะ
혹시나 했어. R사 녀석들은 해결사와 본질적으로 달라.
ฉันแค่สงสัยอาคอบ มันแตกต่างจาก Fixer โดยพื้นฐานนะนะ
하는 일은 해결사와 비슷해 보여도 일의 처리 규모와 마음가짐이 확연히 다르지.
งานของพวกเขาอาจดูคล้ายกับสิ่งที่ Fixer ทำ แต่พวกเขาจัดการกับสิ่งต่างๆในระดับที่ใหญ่กว่ามาก ด้วยความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
날개 중 하나면 그 정도는 되어줘야겠지.
ฉันคาดหวังไม่น้อยเลยฮะ จากหนึ่งใน wing เนี่ย
여유만만이시네.
นี่เธอ relax จังเลยนะ
이야, 이거야말로 순간이동 아니야?
โว้วนี่มัน teleport แล้ว
망할 W사 특이점보다 빠르고 확실하구만.
นี่มันเร็วและดีกว่า Singularity งี่เง่าของ W Corp อีกแล้วเนี่ย
이렇게 얼렁뚱땅 일 처리해도 되는 거예요? 초대장은 R사에서 받은 거라면서요.
เราแน่ใจจริงๆนะ ที่เราจะจัดการกับงานนี้แบบประมาทได้นะ เธอบอกใช่ไหมว่าได้รับคำเชิญมาจากอาคอป
미카, 이 녀석 입 좀 막아. 더 듣다간 이 자리에서 토할 것 같아.
มิกะหุบปากเขาหน่อย ฉันคิดว่าฉันอาจจะอ้วกก็ได้ถ้าฉันได้ยินเสียงเขาอีก
레인이 하는 말 중에 틀린 말은 없네요. 조금 더 신중했어야 했던 것 같아요.
เรนกำลังพูดความจริงนะ บางทีเราอาจจะต้องระวังมากกว่านี้ก็ได้
예, 내 편은 하나도 없지.
ใช่สิ ไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลยนี่
내 상황 판단 능력 덕분에 그 망할 열차에서 탈출할 수 있었는데 말이야.
มันต้องขอบคุณการตัดสินใจที่รวดเร็วของฉันที่ทำให้เราสามารถออกจากรถไฟบ้าบอนั้นได้
환영합니다, 손님.
สวัสดีค่ะแขก
저도 반가워요.
ยินดีที่ได้รู้จักนะสาวน้อย
죄송합니다. 저희가 지금 경황이 없어서요. 그리고 이분 술도 좀 드셨고.
ผมขอโทษด้วยนะ ตอนนี้เราค่อนข้างสับสน และเธอเองก็เมาค้างเหมือนกัน
이해합니다. 술에 쩔은 사람을 대하는 것은 익숙하거든요.
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันมีประสบการณ์ในการจัดการกับคนขี้เมามาก่อน
대체 상황이 어떻게 돌아가고 있던 건지 알아?
พูดถึงเน็ตแซกใช่ไหม พูดถึงเน็ตแซกใช่ไหม เอ้ย เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นั่นน่ะ
당신들이 도서관에 초대된 손님이란 것밖에는 모르겠네요.
ทั้งหมดที่ฉันรู้คือคุณเป็นแขกรับเชิญของเราที่ห้องสมุด ฉันเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้น
묘한테서 전해 들은 것보단 성격이 싹싹한데?
เฮ้อ เธอนี่สวยกว่าที่มาโยบอกฉันอีกนะเนี่ย
혹시 아는 사람이에요?
นี่คุณรู้จักเธอด้วยเหรอ
우리가 받은 일은 L사와 도서관의 관계를 좀 파악해보려는 일이었거든.
แน่นอนสิ เราควรจะเจาะลึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างแอลคอร์ปและไลบรารี นั่นคือสิ่งที่มาโยขอให้เราทำ
그래서 저에 대해서 아시는군요.
ฉันเข้าใจแล้ว เธอก็รู้เกี่ยวกับฉันอย่างนั้นแหละ
그리고 이거 사람 아니다? 기계지.
เรารู้ไหมว่ามีอะไรน่าขำนะเด็กๆ เรากำลังคุยกับเครื่องจักรนะ ไม่ใช่มนุษย์
괜히 속 긁지 말고 초대장에 적힌 것들만 챙기고 돌아가죠.
อย่าไปทำให้เธอโกรธตอนนี้เลยนะ เราจะเอาหนังสือที่ระบุไว้ในบัตรเชิญและออกจากที่นี่ไป โอเคไหม
까놓고 좀 물어보자. 도서관과 L사가 무슨 관계인지 알지?
พูดตรงๆไปเลยละกันสาวน้อย เธอรู้ว่าห้องสมุดนี่มีความสัมพันธ์ยังไงกับแอลคอปใช่ไหมจ๊ะ
묘가 그러는데 네가 도서관에 있다는 것은 무조건 L사와 관련이 있을 수밖에 없다더라고.
มโยบอกว่าการที่เธออยู่ในห้องสมุดนั่นเป็นหลักฐานที่เถียงไม่ได้ว่าสถานที่นี้เกี่ยวข้องกับแอลคอปไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
책으로 확인해 보시는 것이 확실하겠죠?
ฉันแน่ใจว่าคุณสามารถหาคำตอบได้ในหนังสือที่คุณต้องการ
죄송합니다. 입장하도록 할게요.
เราเสียใจอย่างยิ่ง เราจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
당신의 책을 찾으실 수 있기를.
ขอให้คุณพบหนังสือที่คุณตามหา มา ออก้านี่ดูไม่เข้ากับอีกสองคนเลย ทั้งมิกาเรียนเนี่ย ออก้ามันแบบ มา ขออ่านความสามารถหน่อยนะจ๊ะ ออก้า speed ได้สล็อตบวก1เมื่อจบ turn ได้แสง1จัว1ถ้ามือมันว่าง อันเนี้ย best choice ฟื้นเลือด3 It's time like this ถ้าว่ามี3หรือต่ำกว่าการ์ด ถ้าว่ามีการ์ด3หรือต่ำกว่าบนมือ หลังจบ scene ได้บวก1 strength ใน scene ต่อไป โอ้ เกือบ เมื่อกี้เกือบกด spacebar แล้ว เชี่ยลงตะเลีย ไม่มีใครมาใช่ไหมงั้นก็ แพ้ฟันงั้นเหรอ อันเนี้ยแพ้แทง ก็ทุบก็พอได้อยู่ ส่วนอันนี้ เชี่ยกันหมดเลย แล้วก็จะโดนกันหอกกันแทงเป็นพิเศษ แพ้ฟัน นั่นก็ทุบไป แล้วก็ฟัน การ์ดทองแน่ๆของออก้า แล้วออก้านี่รู้จักกับมาโยด้วยเหรอเนี่ย ใช่ว่าเป็นอดีตคู่หู ออก้าไม่ใช่เล่นๆนะ ถึงจะดูขี้เมางี้ การ์ดดีด้วย แต่อยากได้การ์ดของวอลเตอร์นะ เดี๋ยวเสร็จอันนี้เดี๋ยวไปฟาร์มวอลเตอร์กับของออก้าและการ์ดดีทั้งคู่เลย ไม่เป็น อะไรดี ใส่ให้ มังคุดเนี่ยแหละ ไม่มีใครตีมังคุดเลยเฮ้ย ตี โดน3เลยไงสิ ไม่วะ เอาเป็น อันนี้ เชื่อแต่4 ถึง 8เลยนะ กันไหวไหมวะ4 ถึง 8 1 5เออวะต้องลองเสี่ยงดู การ์ดออก้าดีมากอยากได้อยากได้ ชนะรัวๆลบ ลบ ลบไม่พ้น งัด งัด กันไม่พ้น กันไม่พ้นทุบไม่พ้น ไม่สแต็กเจอร์ด้วย อย่างนั้นแต่ออก้าโดนเบิร์นไป11แล้วนะ ไอ้มังคุดเนี่ยแหละ มีการ์ด มีแต่ non stop assault อ่ะ เชี่ย ออก้าน่าจะ stacker แล้วมั้งถ้าเจอโดนมังคุดไปเนี่ย ไม่วะเปลี่ยนไปอีก Place my flaming back ไม่สิให้ออก้าโดนเผาตายเลยก็ได้นะ ปล่อยออก้าโดนเผาตายเลยก็ได้นะ ยังไงนางก็จะโดนเผาตายอยู่แล้ว เนี่ยออก้าโดนเผาตาย ไม่ต้องโดนเผาตายหรอก <laughs> ลบ งัด ชื่อ โทษทีพอดีพี่มีเพิ่มเดฟ เพิ่มเต๋าเพิ่มเต๋าอ่ะ อัดไปเลยเอาให้ตาย แพ้ไม้ ตายหนึ่งแน่ๆ ตบ ตบ ซ้ำ กัน งัดไม่ ดีเฟก เหลือคนเดียวแล้วจะทำอะไรได้ เออ เชี่ยแตกเจอร์เลยวะ ปั๊บ ปั๊บตาย easy สู้กับอิซาโดล่ายังยากกว่านี้เลย ได้ Book of Olga มา3มิกะ3เลน3โมลาออฟฟิศ1มิกะเลน1อย่างละ1ออก้าเสียดายตาย พอเดาได้ไหมว่าทำไมอาคอบถึงสนใจสถานที่นี้นักนะ
L사는 하루아침에 증발했고 R사는 하루아침에 주요 고객을 잃었으니까 여러모로 조사하고 싶겠지.
แอลคอปเป็นลูกค้ารายใหญ่ของอาคอปและมันได้หายไปในอากาศ ดังนั้นมันเลยเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาต้องการจะตรวจสอบ
R사의 주요 고객이었군.
ลูกค้ารายใหญ่ของอาคอปงั้นเหรอ
확실히 L사와 그 둥지 자체가 지닌 무력은 특별할 게 없었지. 둥지 단위로 R사를 이용할 정도면 정말 중요한 고객이었겠어.
ฉันขอเดาว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลสำหรับแอลคอปและเนสไม่ได้พิเศษมากในแง่ของอำนาจทางทหาร ก็คงเป็นลูกค้าคนสำคัญของอาคอปนั่นแหละ ถ้าพวกเขาถูกขอให้ปกป้องทั้งเนส
그리고 협력 관계였지. R사에서 사용하는 에너지 전부 L사가 공급했으니까. W사까지 포함해서 말이야.
มันเป็นความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เพราะ L Corp กำลังจัดหาพลังงาน ซึ่งมันจำเป็นต้องมี R Corp และ W Corp ก็ขึ้นอยู่กับการจัดหาพลังงานของ L Corp เหมือนกัน
날개 셋이서 짝짝꿍했단 거구만. 있는 놈들끼리 다 해먹으니까 아래로 돈이 안 돌지.
สามวิงที่สมรู้ร่วมคิดกันงั้นเหรอ มันก็คงจะเป็นเรื่องปกติแหละมั้งสำหรับธุรกิจที่ตกต่ำขนาดเนี้ย
나한테 불평을 해도 소용은 없어. 난 하라는 대로 했을 뿐이니까.
มันไม่มีประโยชน์ที่จะมาบ่นกับฉัน ฉันก็แค่ทำตามคำสั่งที่ฉันได้รับ
그래, 날개든 뒷골목이든 피고용인은 까라면 까는 대로 굴려지는 거지.
จ้า ใช่สิ พนักงานต้องทำทุกอย่างที่เจ้านายสั่งให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นวิงส์หรือแบ็กสตรีทก็ตาม